ตอนที่7ฝึกทักษะยุทธ เพี้ย เสียงดังกึกก้องไปทั่วบริเวณ ฝ่ามือสะบัดเข้าใส่ใบหน้าที่ดำคล้ำอย่างรุนแรงจนหน้าสั่น ตัดบทพูดของเขาลงด้วยพลังอันมหาศาล จนกระเด็นไกลออกไปในทันที ฟันนับสิบซี่ ร่วงหล่นออกจากปากกลิ้งตกลงบนพื้น ต้องขออภัยด้วยนะคุณชาย ข้าเกิดรู้สึกคันมือขึ้นมา หลงเฉินแสดงสีหน้าขอโทษขอโพย ชายตามองไปยังชายหนุ่มใบหน้าดำคล้ำที่เพิ่งถูกฝ่ามือตบเข้าไปอย่างจัง จนเกิดเป็นร่องรอยสีแดงของฝ่ามือ ฝ่ามือนี้ตบได้อย่างเสียงดังสนั่นหวั่นไหวดังกระจายออกไปทั่วทุกมุมของหอตำรายุทธ ผู้คนมากมายที่เดิมทีกำลังง่วนอยู่กับการหาตำราทักษะยุทธ ต่างก็วางตำราในมือลง แล้วหันมองมาทางด้านนี้ด้วยความแตกตื่นตกใจ ผู้ใดกันน่ะถึงกับบังอาจมาก่อเรื่องกันภายในหอตำรายุทธ ทันใดนั้นมีเสียงเย็นชาดังขึ้น ชายผู้สวมชุดดำได้ปรากฏกายขึ้นภายในหอตำรายุทธ ใบหน้าไร้อารมณ์ใดๆ จ้องมองไปที่หลงเฉินและชายหนุ่มใบหน้าดำคล้ำผู้นั้น การปรากฏตัวขึ้นของชายหนุ่มผู้นี้มาพร้อมกับพลังโลหิตเดือดพล่าน รอบกายดุจขุนเขาสูงใหญ่ที่กดทับลงมา หลงเฉินไม่สามารถปิดบังใบหน้าที่เต็มไปด้วยความประหลาดใจนี้ได้ ยอดฝีมือขอบเขตก่อโลหิต คิดไม่ถึงว่าในที่แห่งนี้มีการซ่อนเร้นยอดฝีมือขอบเขตก่อโลหิตเอาไว้ แต่เมื่อลองมาคิดทบทวนดูแล้วอย่างไรซะสถานที่แห่งนี้ ก็เป็นถึงหอตำรายุทธย่อมต้องมียอดฝีมือคอยดูแลอยู่บ้าง ซึ่งนั่นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ปกติอย่างยิ่ง หอตำรายุทธเป็นเขตหวงห้ามที่ห้ามใช้วิทยายุทธ หากลงมือในที่แห่งนี้จะต้องถูกนำตัวไปคุมขัง กฎข้อนี้ย่อมไม่มีผู้ใดที่ไม่ทราบ บอกมาว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น ยอดฝีมือขอบเขตก่อโลหิตผู้นั้นตะโกนขึ้นมาด้วยความโกรธ เรื่องนี้ท่านต้องถามเขาเอาแล้ว หลงเฉินไม่ได้เกิดความหวาดหวั่นเลยแม้แต่น้อย โบกมือไปมาอย่างช้าๆต่อไปราวกับว่าไม่เคยทำความผิด ชายหนุ่มใบหน้าดำผู้นั้นบังเกิดโทสะขึ้นมายกใหญ่ เห็นกันอยู่แล้วว่าเขาเพิ่งโดนตบเข้าที่ใบหน้าไปหนึ่งฝ่ามือ เหตุใดจึงต้องมาถามกัน ใต้เท้า ในเวลานั้นเองโจเย่าหยางเดิมทีที่ซ่อนตัวอยู่ที่ห่างไกลก็ได้ปรีเข้ามาอย่างรวดเร็ว และหันไปกล่าวต่อยอดฝีมือขอบเขตก่อโลหิตผู้นั้นว่า หวังหมางเขาเกิดอาการคันที่ใบหน้าขึ้นกระทันหัน เขาจึงตบเข้าไปที่ใบหน้าของตนเองหนึ่งฝ่ามือ ทั้งยังไม่ได้ใช้วิทยายุทธออกมาด้วย ขอโปรดใต้เท้าให้ความชัดเจนด้วย ชายหนุ่มใบหน้าดำคล้ำอันมีนามว่าหวังหมาง ได้แสดงสีหน้าตื่นตกใจทันที คิดที่จะกล่าววาจาออกมา แต่ก็พบว่าหลี่เฮาที่ยืนอยู่ในบริเวณที่ห่างไกล ปลายตามองมาที่เขาอย่างอาฆาต จึงได้เม้มปากกล้ำกลืนวาจากลับลงไป เจ้าคือบุตรชายของขุนนางการคลังสินะ ชายผู้นั้นมองไปที่โจเย่าหยางแล้วถาม ขอรับ โจเย่าหยางตอบกลับอย่างร้อนรน ชายผู้นั้นพยักหน้ามองไปด้านหวังหมานคราวหนึ่งและกล่าว ถ้าคันที่ใบหน้าก็น่าจะเกาก็พอแล้ว เจ้าทำเช่นนี้จะให้ผู้คนคิดว่าเจ้าคันตามไรฟันซะอีก เรื่องเช่นนี้ข้าไม่ต้องการที่จะพบเห็นอีกครั้งที่สอง ขยะที่เจ้าทิ้งเอาไว้จัดการให้เรียบร้อยด้วย เมื่อกล่าวจบเขาได้หันหลังแล้วเดินจากไป ทิ้งให้ผู้คนมากมายตกในความตื่นตะลึง พวกเขาคิดไม่ถึงว่าโจเย่าหยางออกปากปกป้องหลงเฉินได้ถึงเพียงนี้ <laughs> ได้ยินแล้วใช่ไหม โตขนาดนี้แล้วยังมักง่าย เอาขยะของเจ้าทิ้ง และเก็บกวาดให้สะอาดด้วยล่ะ หลงเฉินหัวเราะหึขึ้นมาราวกับได้คาดเดาถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเอาไว้แล้ว และเขาก็หันกายเดินจากไปไกลเข้าไปเลือกตำราทักษะยุทธต่อ น่ารังเกียจซะจริง เมื่อมองเห็นร่างที่เย่อหยิ่งของหลงเฉินกำลังลับหายไป หวังหมางได้เพียงกำหมัดแน่นความแค้นปะทุรุนแรง คล้ายกับมีเปลวเพลิงพุ่งออกมา ฝ่ามือนั้นช่างทำให้รู้สึกเจ็บปวดในใจเป็นอย่างยิ่ง หวังหมางอดทนไว้ ถ้าหากเจ้ากล่าวไปว่าถูกหลงเฉินทุบตี หลงเฉินก็จะถูกกักบริเวณไปอีก1 เดือน 1 เดือนต่อจากนี้เขาก็อยู่อย่างปลอดภัยเกินไป แต่หากเจ้ากล้ำกลืนความแค้นนี้ไว้ พรุ่งนี้หลี่เฮาจะช่วยเจ้ากอบกู้ใบหน้าที่แตกไปของเจ้ากลับมาเอง ฉะนั้นถึงอยากให้เจ้าอดทนไว้ โจเย่าหยางกล่าว หวังหมางพยักหน้าไปมา เขาทราบเรื่องการประลองของหลี่เฮาและหลงเฉินอยู่แล้ว แต่ปกติเขามักจะรังแกหลงเฉินจนเคยชิน จึงไม่ได้คิดอะไรมากมาย ผลลัพธ์ในวันนี้มากมายจนเกินไป แค่ถูกตบจนดังสนั่นไปทั่วทั้งหอยังไม่พอ ยังมีฟันหักอีกหลายซี่ที่ต้องกลืนลงท้องไปอีกด้วย มีหลายคนที่ช่วยกันเก็บฟันที่หลุดร่วงอยู่บนพื้นของเขาขึ้นมา แล้วก็ช่วยเช็ดคราบเลือดที่ติดอยู่ตามพื้นอย่างสะอาดหมดจด ทันใดนั้นโจเย่าหยางได้ถามขึ้นมาอย่างสงสัย หน้าเจ้ายังไม่ถือว่าบวมมากนัก จากที่ดูแรงของหลงเฉินก็น่าจะไม่ได้มากมายอะไร แต่เหตุใดทำให้ฟันหลุดออกมาได้มากถึงเพียงนี้ คนอื่นต่างรู้สึกสงสัยไปตามกัน กล่าวกันตามเหตุผลก็มีแต่เพียงการใช้พลังอันมหาศาลเท่านั้น จึงจะทำให้เกิดผลลัพธ์เช่นนี้ขึ้นมาได้ ใครจะไปทราบกันได้ คงจะเจอผีเขาซะละมั้ง หวังหมางมีสีหน้าหดหู่ ที่เขาไม่ทราบก็คือหลงเฉินในตอนนี้มีความเข้าใจในการหลอมโอสถเชิงลึก จึงมีความเข้าใจสภาพร่างกายของมนุษย์ได้เป็นอย่างดี ฝ่ามือเมื่อครู่ที่ใช้ออกมานั้นคือความพิสดารทำให้เหงือกของเขาเกิดการคลายตัว ฟันไม่เกาะกับเหงือกไปครึ่งด้านจนหลุดลอกออกมา กระบวนท่านี้ของหลงเฉินเรียกได้ว่ารุนแรงอย่างมาก ซึ่งฟันเป็นชิ้นส่วนที่ไม่สามารถงอกเงยขึ้นมาใหม่ได้ ไม่เหมือนกับอาการบาดเจ็บที่เกิดกับร่างกายส่วนอื่นที่ยังสามารถใช้โอสถเพื่อทำการรักษาได้ หลังจากนี้หวังหมางมีแต่ต้องจะใช้ฟันที่เหลืออีกเพียงด้านเดียวไว้กินข้าวแล้ว เมื่อเห็นหวังหมางเป็นตัวอย่าง ผู้คนทั้งหมดต่างสงบเสงี่ยมขึ้นกว่าเดิม ไม่มีผู้ใดกล้าไปหาเรื่องกับหลงเฉินอีก หลงเฉินรู้สึกมีความสุขขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด กวาดตามองไปที่ชั้นวางตำราอย่างละเอียด วิชาทักษะยุทธที่อยู่ในที่แห่งนี้สามารถอ่านแค่ภายในนี้เท่านั้น ไม่สามารถที่จะนำออกไปได้ พลังวัวคลั่ง นั่นถือเป็นทักษะยุทธเล่มหนึ่ง ในโลกใบนี้แบ่งทักษะยุทธทั้งหมดเป็น3ขั้นด้วยกัน สวรรค์ โลกา มนุษย์ และทั้งหมดที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้ ทั้งวิชายุทธ ทักษะยุทธ ต่างก็อยู่ในขั้นมนุษย์ระดับล่างทั้งสิ้น หรือหมายถึงเป็นทักษะยุทธที่ไม่มีใครใช้นั่นเอง ต่อให้เป็นทักษะยุทธที่ไม่มีผู้ใดใช้ แต่ก็มีอะไรบางอย่างที่มีค่าแฝงอยู่ ถึงแม้จะมีฐานะเป็นบุตรขุนนางที่สูงส่ง แต่ก็ยังอดไม่ได้ที่จะมีเป้าหมายเพื่อเป็นยอดฝีมือพลังก่อโลหิต เพียงเท่านี้ก็ทราบได้ว่าจักรวรรดิเฟิงหมิงให้ความสำคัญกับทักษะยุทธมากน้อยเพียงใด ถึงแม้ว่าจะเป็นทักษะยุทธในระดับล่าง แต่ว่าหลักการไหลเวียนของพลังลมปราณมีความง่ายดายชัดเจน แสดงผลลัพธ์ออกมาในทันที นับว่าไม่เลวเลยทีเดียว หลงเฉินได้อ่านดูทักษะยุทธเล่มที่อยู่ในมือจนจบก็ได้พยักหน้าหงึกหงักไปมา ทักษะยุทธเล่มนี้เหมาะกับเขาเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะเขาที่ร่วงรู้ถึงเส้นลมปราณทั้งหมดในร่างกายอย่างทะลุปลุกโปร่ง อีกทั้งยังมีก้าวข้ามการเบิกพลังได้อย่างรวดเร็วเป็นยิ่งนัก เมื่อได้อ่านอย่างละเอียดอีกรอบ ตัวเขาในตอนนี้มีพลังแห่งจิตวิญญาณอันแข็งแกร่ง ยากที่จะหาสิ่งใดมาเปรียบเทียบได้ จึงช่วยให้มีความสามารถในการจดจำตำรา มีประสิทธิผลเพิ่มขึ้น สิ่งที่ผ่านตามาไม่มีลืมเลือน หรือไม่ตกหล่นไปเลยแม้แต่น้อย หลังจากที่จดจำพลังวัวคลั่งเอาไว้จนครบสมบูรณ์แล้ว เขาวางมันกลับไปยังที่เดิม หลงเฉินบังเอิญหันไปเจอตำราทักษะยุทธสนับสนุนอีกเล่มหนึ่ง ท่าเท้าไล่วายุ ท่าเท้าไล่วายุเป็นวิชาท่าร่างชนิดหนึ่งที่มีการไหลเวียนลมปราณผ่านเส้นลมปราณที่พิเศษเฉพาะแล้วก้าวเท้าออกไป สามารถช่วยเพิ่มพูนความเร็วและระเบิดพลังของตนเองได้ ไม่ว่าจะเป็นการย่นระยะทางหรือการหลบหลีกในระยะทางสั้นๆ ต่างก็เกิดผลลัพธ์ที่ดีเยี่ยมอย่างถึงที่สุด เยี่ยมไปเลย นี่เป็นอีกเล่มหนึ่งที่ถือว่าใช้ได้เลย หลงเฉินยิ้มร่าให้กับตัวเอง เขารีบใช้สมาธิเพื่อจดจำหลักการไหลเวียนพลังลมปราณในตำราเอาไว้ รวมไปจนถึงวิธีการควบคุมร่างกายอีกด้วย หมดเวลาแล้วคุณชายทุกท่าน โปรดเก็บตำราเข้าชั้นได้ ถ้าหากมีคนกล้าเก็บซ่อนไว้ มีแต่ต้องตายสถานเดียว ในเวลานี้ยอดฝีมือขอบเขตกอโลหิตได้ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง ส่งเสียงตะโกนอย่างเยือกเย็นดังเข้าโสตประสาทหูของทุกคนที่อยู่ในนั้น ทุกคนต่างเร่งรีบจัดตำราเก็บเข้าไปยังชั้น มีอยู่อย่างหนึ่งที่คิดแล้วต้องส่ายหน้าไปมาด้วยความเอือมระอา จักรวรรดิเฟิงหมิงถือได้ว่ามีมาตรฐานการดูแลทักษะยุทธอย่างเข้มงวด แต่พวกเขากลับมีเวลาแค่ครึ่งวันใน1 เดือนที่จะสามารถเข้ามาศึกษาทักษะยุทธในที่แห่งนี้ได้ โดยส่วนใหญ่การที่จะทำความเข้าใจทักษะยุทธเพียงเล่มเดียว จำเป็นจะต้องใช้เวลานานหลายเดือน ด้วยเหตุนี้ถึงแม้จิตใจจะเกิดความขัดแย้ง แต่ก็ไม่อาจที่จะโทษผู้ใดได้ หลงเฉินงุนงงคิดไม่ถึงว่า เวลาที่ได้ศึกษาตำราจะล่วงเลยไปเร็วได้ถึงเพียงนี้ หากผู้อื่นได้ทราบว่าเขานั้นใช้เวลาเพียงสั้นๆ เพียง2ชั่วยามในการจดจำทักษะยุทธไปได้ถึง2 เล่ม เกรงว่าคงต้องตกตะลึงจนหุบปากไม่ลงเลยทีเดียว ท่ามกลางตำราทักษะยุทธมากมายต่างก็ซ่อนเร้นบางอย่างที่ยากจะเข้าใจ โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับการไหลเวียนพลังลมปราณบางอย่าง ซึ่งจะทำให้ผู้คนคล้ายหลงอยู่ภายในหมอกควัน จำเป็นที่จะต้องใช้ทางหนึ่งศึกษาทางหนึ่งทดลองไหลเวียนพลังลมปราณเพื่อตรวจสอบ เมื่อออกจากตำหนักฝึกสอนบุตรขุนนางแล้ว หลงเฉินอำลาเจ้าอ้วนและพวกพ้อง ทั้งยังได้สนทนากับ ซือเฟิงอยู่อีกหลายประโยค ซือเฟิงมีสีหน้าประหลาดใจเมื่อรู้ตัวว่าแสดงออกจนเกินงามจึงรีบระงับมันไว้ แต่ภายในแววตาเขายังคงซ่อนเร้นความสงสัยนั้นเอาไว้อยู่ หลังจากที่ได้กลับมาบ้าน หลงเฉินได้ย้อนกลับไปยังห้องที่แหลกละเอียดของเขาก่อน เพื่อทำการจัดการให้เรียบร้อย ซึ่งในเวลานี้ไม่สามารถที่จะอาศัยอยู่ได้อีกแล้ว ยังดีที่ยังมีห้องเหลืออยู่มากมาย จึงได้จัดแจงโยกย้ายไปอีกห้องหนึ่ง จากนั้นก็ไปยังห้องของมารดาเพื่อจะขอลานางก่อนจะไปนอน หลายวันมานี้ได้เกิดเรื่องราวมากมายติดต่อกัน ทำให้ฮูหยินหลงไม่อาจที่จะวางใจให้เย็นลงได้เลย นับตั้งแต่ที่หลงเฉินฟื้นขึ้นมาก็เปลี่ยนไปมาก แทบจะกลายเป็นคนละคนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยก็ว่าได้ ทำให้ฮูหยินหลงเกิดความรู้สึกเหมือนกับเป็นคนแปลกหน้าขึ้นมา ทว่ายังดีที่หลงเฉินในตอนนี้ได้ปรับความเข้าใจกับมารดาเป็นที่เรียบร้อย ทั้งยังได้สนทนากับนางอยู่ครู่ใหญ่ทำให้มารดาสบายใจขึ้นมาอยู่ไม่น้อย แต่เกี่ยวกับเรื่องการประลองเป็นตายกับหลี่เฮ่า กลับไม่ได้เปิดปากพูดออกมาเลยแม้แต่คำเดียว หลังจากที่ออกจากห้องของมารดาแล้ว หลงเฉินเดินตรงกลับไปห้องตัวเอง จัดแจงปิดประตูลงกลไว้อย่างแน่นหนาและใช้โอสถกักวายุเม็ดที่สองในทันที ในระหว่างที่ได้ไหลเวียนพลังจากโอสถกักวายุเม็ดที่สองแล้ว จุดดารากักวายุที่ใต้ฝ่าเท้าของหลงเฉิน ก็ได้แผ่ขนาดใหญ่โตขึ้นกว่าเดิม ในระหว่างที่จุดดารากักวายุใหญ่ขึ้น ภายในจุดดารากักวายุก็เกิดพลังลมปราณที่เพิ่มพูนขึ้นมาเช่นกัน มากขึ้นซะจนน่าตกใจประดุจจุดตันเถียนเลยก็ว่าได้ ก่อนหน้านี้จุดดารากักวายุยังเป็นเพียงแค่ระดับตัวอ่อนเท่านั้น หากจะทำให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ยังจำเป็นที่จะต้องใช้โอสถกักวายุอีกนับไม่ถ้วน เพื่อทำให้เต็มเปี่ยมขั้นสุด นี่เป็นเหตุผลที่หลงเฉินเองก็ทราบดีอยู่แล้วว่า การฝึกยุทธเคล็ดกายานวดาราเป็นสิ่งที่น่ากลัวเป็นอย่างยิ่ง ตอนนี้โอสถกักวายุ2 เม็ดที่มีราคาหลายสิบหมื่นตำลึงทอง ได้ถูกส่งลงท้องไปหมดแล้ว จุดดารากักวายุกลับยังคงอยู่ในสภาพตัวอ่อน ซึ่งการหลอมรวมจนกลายเป็นดาราที่แท้จริงได้นั้น ต้องผ่าน3ระดับได้แก่ ตัวอ่อน ก่อร่าง และรวมพลัง ซึ่งไม่อาจทราบได้ว่าต้องใช้เวลาอีกนานเท่าใด และยังมี9ดาราในระดับตำนานแท้จริงอีก ซึ่งเป็นเช่นไรก็ยังไม่อาจทราบได้ จุดดารากักวายุนี้กล่าวง่ายๆก็เหมือนหลุมดำมืดมิดที่ไร้จนจุดสิ้นสุด ในตอนนี้เคล็ดกายานวดารานี้เป็นเพียงทางออกเดียวสำหรับเขา ไม่เช่นนั้นเขาก็คงจะต้องเป็นเพียงคนธรรมดาไปทั้งชีวิต แม้แต่การใช้ชีวิตปกติก็ยังทำไม่ได้ คงจะต้องกลายเป็นเนื้อให้คนบนเขียงให้ผู้คนคอยเข่นฆ่าทำร้าย เขาได้ใช้เวลากว่า2ชั่วยามในการหลอมรวมโอสถกักวายุ ตัวอ่อนของจุดดารากักวายุก็ได้มีขนาดใหญ่ขึ้นมาเล็กน้อย พลังลมปราณที่สามารถไหลเวียนออกมาได้ก็เพิ่มขึ้นมาอีกส่วน ในเวลานี้ล่วงเลยมาถึงยามพลบค่ำแล้ว หลงเฉินเดินออกมานอกห้องอย่างช้าๆ มาหยุดอยู่ที่หน้าห้องเก็บฟืน เขาสูดลมหายใจเข้าลึกคำหนึ่ง ไหลเวียนพลังตามพลังวัวครั่งขึ้นมาอย่างช้าๆ หลงเฉินรู้แจ้งและเห็นกระจ่างถึงเส้นลมปราณในร่างเขา ดุดนิ้วบนฝ่ามือ ทักษะยุทธขั้นมนุษย์ระดับล่าง ไม่ได้สร้างแรงกดดันให้ตัวเขาเลยแม้แต่น้อย หลงเฉินเดินมาถึงด้านหน้าลูกกลิ้งหินชิ้นหนึ่ง ลูกกลิ้งหินตามปกติจะเป็นวัตถุที่มีความทนทานสูง อีกทั้งยังมีน้ำหนักที่มากถึง 1,000 ชั่ง เขาใช้สองมือโอบลูกหินแล้วรวมพลังเข้าไปยังแขนทั้งสองข้าง อึบ ลูกหินกลิ้งขนาดใหญ่ถูกยกขึ้นอย่างง่ายดาย เกิดเสียงดังขึ้นเล็กน้อย หลงเฉินตรวจสอบอยู่ครู่หนึ่งเพื่อที่จะสัมผัสว่าตนเองน่าจะมีพลังอยู่ในระดับใด เห็นได้ว่าพลังของตนเองสามารถที่จะยกสิ่งของที่มีน้ำหนักประมาณ 1,500 ชั่งได้แล้ว และทราบได้ว่าก่อนหน้าที่เขาจะถูกโจเย่าหยางจัดการ พลังของเขาน่าจะประมาณ 150 ชั่งเท่านั้น ขณะนี้ถึงกับมากมายขึ้นมาได้กว่า 10 เท่า ยอดไปเลย พลังอันมหาศาลของข้าในตอนนี้ เกือบจะเทียบผู้ที่พลังขั้นก่อรวมระดับที่ 5 แล้ว หลงเฉินออกอาการดีอกดีใจจนหยุดไม่อยู่ ยิ่งเกิดความเชื่อมั่นต่อเคล็ดกายานวดารามากขึ้น เพียงแค่ระดับก่อรวม ระดับตัวอ่อนเพียงจุดเดียวก็สามารถเพิ่มพูนพลังได้มากถึงเพียงนี้ จึงไม่อยากจะคิดล่วงหน้าไปว่า หากก่อรวมจุดดารากักวายุที่แท้จริงขึ้นมาได้ ตนเองจะมีพลังมากกว่านี้เท่าใด ในขณะที่ตกอยู่ในภวังค์ความคิดอยู่นาน ผนวกกับความรู้สึกอยากรู้อยากเห็นภายในใจ เขาย่อตัวกางขาตั้งท่าพื้นฐาน ไหลเวียนพลังจากส่วนล่างขึ้นมาอย่างช้าๆ พลังอันมหาศาลอันร้อนระอุระลอกหนึ่งได้พุ่งขึ้นมา ค่อยๆไหลเวียนเข้าไปรวมอยู่ที่กำปั้น หมัดวัวคลั่ง ปัง พลังหมัดของหลงเฉินได้กระแทกชนเข้ากับลูกกลิ้งหิน ที่วางอยู่ตรงหน้าจนเกิดเสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหว คล้ายถูกพายุซัดโครมลอยกระเด็นออกไป กระแทกชนเข้ากับกำแพงที่อยู่ไกลออกไปอย่างจัง จนทำให้กำแพงเกิดรอยแตกร้าวขึ้นมา หลงเฉินตาโต อ้าปากค้าง ช่างเป็นพลังที่แข็งแกร่งยิ่งนัก เขาเพียงคิดจะที่ทดสอบพลังทำลายล้างของมันเท่านั้น คิดไม่ถึงว่าจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาได้ เมื่อหันหลังมองไปทางด้านนอกก็ได้พบว่าภายในจวน เกิดแสงไฟจากตะเกียงขึ้นทีละห้อง หลังจากมีสติออกมาได้ก็ทราบว่าการเคลื่อนไหวของตนได้ทำให้ทุกคนแตกตื่นกันหมด จึงได้รีบวิ่งย้อนกลับไปที่ห้อง หัวหนุนหมอนเอนนอนลงไป ทว่าหัวใจกลับเต้นอย่างบ้าคลั่ง คล้ายกับจะหลุดออกมาด้านนอก เคล็ดกายานวดาราแท้จริงแล้ว เป็นวิชาในระดับใดกันแน่ ถ้าหากรวมดาราทั้ง9ได้ครบ เช่นนั้นจะมีพลังทำลายถึงระดับใดกัน ในคืนนี้หลงเฉินไม่อาจจะข่มตาและหยุดความคิดเหล่านี้และหลับลงได้ เมื่อถึงวันที่สองในยามที่แสงแดดแรกได้สาดส่องเข้ามาในห้อง หลงเฉินลืมตาขึ้นมาอย่างช้าๆ <laughs> คิดที่จะเอาชิ้นส่วนร่างกายของข้างั้นเหรอ ความคาดหวังนี้มักใหญ่ไฟสูงเกินไปแล้ว เกรงว่าข้าคงไม่อาจทำให้พวกเจ้าสมความปรารถนานี้ได้ เมื่อลุกขึ้นจากที่นอนอาบน้ำอาบท่าจนเสร็จสิ้น เขาได้ยินเสียงผู้คนสนทนากันผ่านเข้ามาในโสตประสาท พวกเขากำลังสนทนาถึงเรื่องประหลาดที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ห้องเก็บฟืน เขาไม่ได้สนใจแต่อย่างใด เขาทอดสายตามองออกไปยังดวงตะวันที่อยู่เหนือท้องฟ้า อดไม่ได้ที่จะเอ่ยคำพูดประโยคนึงขึ้นมา วันนี้เป็นวันดีวันหนึ่ง คิดทำสิ่งใดก็ย่อมประสบความสำเร็จ จบตอน